สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งจอโปรเจคเตอร์ที่งานปราศรัยหาเสียงของพรรคหนึ่งนะครับ ผมมากัน 3 คน มาติดตั้งจอขนาด 180 นิ้ว 4 จอ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์เพลินใจ 5 ของระยองครับ เป็นการปราศรัยหาเสียงครับ ช่วงโค้งสุดท้ายเป็นการปราศรัยหาเสียงใหญ่ วันนี้ก็มีคนมาเป็นหมื่นกว่าครับ ผมเอาจอมาลงละ ลงไว้แล้วละ ตั้งเสร็จไว้แล้วละช่วงหนึ่ง ตอนนี้คนเข้ามาละ พอดีคนเข้ามาช่วงเย็นๆหน่อย ก็ประมาณ 5 โมง 5 โมงงานเริ่มแล้วแหละครับ มีพรรคปราศรัยเข้ามาเนี่ย มีผู้แทน มีคนหาเสียงก็เข้ามาแล้ว ทักทายประชาชน วันนี้ลมแรงมากครับ ลมแรงมาก ดู ทีแรกผมตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่คือผมตั้งเสร็จไว้แล้ว คือลมมันแรงมาก ก็เลยรื้อออกมา กลัวมันพัดไปโดนคน หรือกลัวของเสียหายด้วย ก็คนเข้ามาแล้ว ลมดูลมครับ ดูพัดไอ้ขาตั้ง นี่ลมคือแรงมาก ทีแรกมันตั้งไว้เสร็จอะ นี่คือลูกชาย เอาลูกชายมาช่วยครับ ลูกชายมาช่วย พอดีลมมันแรงเราก็เลยถลกออกงี้ คือออกแบบมาดี ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ค่ำๆนะครับ ผมมีบรรยากาศภาพมาฝากด้วยครับ นี่คือภาพก่อนงานเริ่ม ก็ติดตั้งอะไรเสร็จหมดแล้วแหละครับ พอดีพวกคนมาฟังปราศรัยเข้ามาแล้วครับ นี่คือบรรยากาศของงานนะครับ ผมก็ดึงออกประมาณนี้นะครับ ลมมันพัดแรงมากครับ ดูไปนะครับ นี่ครับ คือลม เราก็ดึงออกเพื่อไม่ให้ลมมันต้านลมมาก ถ้าต้านลมมาเดี๋ยวจอมันก็จะหักหรือปลิวเป็นว่าว <laughs> เลย safety ก็ลมสงบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยเซตแบบนี้ก็ออกมาได้ไม่ดีแต่ก็ผ่านมาด้วยดีครับ